ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเจเซมโมโต ฟาร์มนะครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับวิถี real life ลุงจอนชาวไร่แล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็คงจะเล่นแบบ real life ครับผมเล่นไปเรื่อยๆเนาะ มีอะไรก็ เล่นๆไป ครับผมเพราะว่ายังไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับผมตัดไม้ก็ตัดไปแล้ว แต่วันนี้ก็หาเงินครับผมเพื่อจะไปหาซื้อของดีกว่าไป เราขออนุญาตดูเช็คเสียงกันแป๊บนึงโอเค ไป ไปกันเลยครับผมก็ นี่ครับผมรถตัดไม้คันใหม่ของผมเท่จังเลย ผมก็ไป อันนี้ก็เดี๋ยวผมขับอันนี้กลับฟาร์มนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอามันมาเนี่ยมันจะขับกลับเองไม่เป็นนะครับผม เราก็จะต้องขับกลับให้มันนะครับผม ก็สรุปว่าไม่ได้เรื่องครับผมใช้งานอะไรไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราพามันขับกลับนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เจเซมโมโตด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมหรือว่า เจ้า ที เอ็น ที Custom นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ไป แล้วเราก็ไปกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวรถเนี่ย เดี๋ยวรถเกี่ยวไปเกี่ยวไอ้แปลงนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันสุดละ ก็เป็นวิถี real life แล้วกันวันนี้ง่ายๆทำสักร้อย อี พี นะครับผมเกมนี้ ใครจะดูก็ดูนะครับผมผมก็ทำต่อนะครับผม ใครจะไม่ดูก็ช่างครับผมก็จะทำให้มันครบร้อย อี พี แล้วกัน สงสัยตรงไหนถามมานะครับผมอันไหนตอบได้ผมก็จะตอบนะครับผมอันไหนตอบไม่ได้ผมก็ไม่ตอบนะครับผม ก็ ไปเรื่อยครับผม วิถี real life นะครับผมก็ นี่ก็ช้าเกิน อาจจะเราตัดไม้รอเลยระหว่างนี้ รออีกสักสองต้นเนาะ นี่ยืดมือไปตัดแซ่บเรียบร้อย ล้มอ้าว นี่ก็เกี่ยวข้าวไปครับผม เดี๋ยวผมจะเออ เอารถมาไถนารอดีกว่าระหว่างนี้โอ้ผิดคัน ระหว่างนี้ก็เอารถไถนารอดีกว่า เพื่อให้มันเกิดประโยชน์นะครับผมดีกว่ามันจอดอยู่เฉยๆเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำชีพอาชีพอะไรดีระหว่าง ไถนากับตัดไม้เนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรดี หรืออาจจะทำควบคู่กันไปก็ได้เนาะใครจะไปรู้นะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ เจ เอส เอ็ม Moto Channel ด้วยนะครับผม ก็ ไปเรื่อยครับเล่นไปเรื่อยเนาะเกมนี้ผมรู้แล้วครับไอ้สีแดงๆอ่ะไอ้ที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้มันคืออะไร มันคือตัวตัดตอไม้ครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมดูจากช่องต่างประเทศมาเหมือนกัน น่าเป็นตัวตัดตอไม้แล้ว อี พี หลังผมจะ ลองเอามาใช้งานให้ทุกคนดูกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ตัดไม้หมดเต็มแล้วเดี๋ยวไปเอาข้าวกันดีกว่า เอออยู่ไหนวะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เอออยู่ไหนวะเนี่ย เออ ไปดูแผนที่ก่อน อืมอ๋ออ๋อรู้แล้วอยู่ไหน อยู่กลางถนน การเปิดดูแผนที่ก็ช่วยให้เรารู้นะครับ ว่ารถเราอยู่ตำแหน่งไหนเนาะ ถ้าทุกคนดูไม่เป็นก็หัดดูไว้นะครับผม นะทุกคนเนาะ ก็ผมก็คนชอบเกมนี้ก็มีเยอะนะ ดูห้าสิบหกสิบวิวนี่ก็โอเคนะ วันหนึ่งวันหนึ่งสำหรับผมเนาะ ไม่ต้องดูกันเยอะหรอกผมอาย <laughs> เอ้ยลุงก็ทำนาไปเรื่อยนะลุงเอ้ย ก็ผมก็ทำนาไปเรื่อยนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็ให้ลูกน้องผมมาใส่ข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกน้องขับไปจอดใส่ข้าวก่อนนะวันนี้ โอ้ดีมากไอ้หลานใส่ข้าว โอ้ไอ้นี่ก็ทำการเก็บหญ้าไปเดี๋ยวรอหญ้าไปขายที่ปุ๋ยหมักไปเชงนะ เดี๋ยวเราจะได้เงินนะไอ้หลาน ไปไปกันเลยไปกันเลยทุกคนเอาไปขายเลย ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยวลุงขยับรถนี่ก่อน ลุงขอขยับไปไว้ที่ข้างๆก่อนนะไอ้หลาน โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยการทำไร่ไถนาเนี่ย มันไม่มีอะไรเหนื่อยไปยิ่งกว่านี้แล้ว แต่มันก็ดีตรงที่มันได้เป็นนายตัวเอง ไม่ต้องมาเป็นขี้ข้าเขาทำงานกินเงินเดือนเขางอกงอกไม่รู้ว่าเมื่อไรเขาจะไล่ออก โอ้ไปหลานไปพากันไปตัดไม้เก็บไม้ ไม้นี่ไม่ใช่ไม้กระถินป่านะ แต่เป็นไม้อยู่ในสวนลุงเอง ลุงปลูกไว้เอง อันนี้ลุงปลูกไว้ของแท้ ลุงไม่ได้ไปบุกรุกป่าสงวนนะทุกคน เข้าใจเนาะ คน โอ้ยลุงขอเก็บไม้ก่อน อี พี นี้ก็เรียวไร้ไปเรื่อยๆเนาะหลานเอ้ย โอ้ย การเล่นเกมครั้งหนึ่งนี่นานมากเลย บ่นจนน้ำลายแห้งก็ยังไม่ได้พอสิบนาทีนะทุกคน <laughs> ถ้าทำคลิปสั้นไป ไอ้หลานบางคนก็บอกว่า โอ้ย คลิปสั้นไป อยากได้ยาวๆ ทำยาวไปบางคนก็ไม่ดูนะ หลานเอ้ย ลุงก็เหนื่อยเหลือเกิน โอ้แย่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  ไปไปไป เราพากันไปเก็บไม้ก่อน ก่อนอะไรครับผมลุงก็บ่นตามภาษาของลุงเนาะ เดี๋ยวลุงจะเก็บไม้อีกสามท่อนนะไอ้หลานเอ้ย โอ้ย เก็บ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  โอ้ยเนาะ สามท่อนนี่ได้ท่อนสักท่อนละพันหนึ่งก็ยังดีนะหลานเอ้ย ไปทั้งหมดสิบสองท่อน ก็ตกไปหมื่นสองก็โอเคนะ ชีวิตจริงก็ ตัดไม้ขาย สักเดือนเดือนละ อืม เดือนละสิบครั้ง สิบครั้งคูณหมื่นสองก็ได้แสนสองหักค่านู่นค่านี่ เหลือสักเหลือเหลือสักเดือนละห้าหมื่นก็เอานะวะ ชีวิตจริงแบบนี้ก็เอานะ ถึงจะยอมเหนื่อยหน่อยลุงก็ทำ ผมก็ทำเหมือนกัน อย่าว่าแต่ลุงเลย <laughs> โอ้ยลุงก็เหนื่อยเหมือนกัน พูดแบบนี้ลุงก็เจ็บคอเหมือนกัน ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลุงนะ ใครไม่กด ลุงจะตีมือเลยนะ ตีมือหักเลยนะ คนที่ดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่มีใครกดไลค์เลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ กดติดตามก็ยังไม่มีนะ กดให้ลุงหน่อยหลานเอ้ย ลุงนี่เหนื่อยเหลือเกินกับการเล่นเกม โอ้ย เราจะเป็นสองเวอร์ชั่นนะครับ ต่อไปนี้ลุงจะเล่นเกมนะ ส่วนขับรถลุงจะให้หลานขับรถมอเตอร์ไซค์นะ ส่วนเล่นเกมลุงจะเป็นคนเล่นเอง โอเคไหมไอ้หลาน โอ้เย่เย่เย่ ไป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 ทำงานทำการต่อเร็วเร็วเร็วไปไปไป ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไปจอดโอ้เต็มแล้วเกี่ยวเสร็จแล้วเลยไอ้หลานโอ้ชนตูดแม่งเลยสัตว์เอ้ย
<laughs>
เดี๋ยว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 ขยับรถปุ๋ยชีวภาพก่อนไอ้นี่ก็ไม่รู้จักจอดให้มันเป็นที่เป็นทาง โอ้เหนื่อยเหลือเกินไอ้หลานเอ้ย เหนื่อยกับการพูดนี่แหละหลานเอ้ย เล่นเกมไม่เหนื่อยหรอกแต่พูดแม่งเหนื่อยยิบหาย ครับผมถ้าถ้าใครชอบนะไอ้หลานก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊เรโมโต Channel ด้วยเนาะ เดี๋ยวลุงขออนุญาตขับรถเกี่ยวมาจอดไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้คนเกี่ยวเกี่ยวให้ต่อไปเลยนะไอ้หลานเอ้ย โอ้ยเกมนี้ รอบนี้ real life อย่างเดียวเลย ลุงจอนได้มาพูดคุยกับหลานลุงจอนก็ดีใจ นะครับทุกคน ก็กดไลค์ให้ลุงด้วยนะกดแชร์ให้ลุงด้วยก็ดีเหมือนกัน ลุงจะได้มีรายได้ไปซื้อ ซื้อซื้อของที่ลุงอยากได้เนาะลุงก็จะซื้อเกมซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อคอมมาเล่น เป็น พี ซี ตัวจริงได้หลานเอ้ย ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ เจ เอส เอ็ม โอ Channel ด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ real life ครับบ่นอย่างเดียวเลยไม่ได้คอนเทนต์หาเหวอะไรเลย ก็แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะ อี พี นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคอแห้งแล้ว เหนื่อยแล้ว <laughs> ครับผมยังไงก็ ม้าที่ว่าเร็วรถไฟที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลานะครับผมเพราะว่า ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม